สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอาหารปลาดุกกินพืชของ CP ขนาด 20 กิโลเป็นเบอร์ 3 จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน มีด้วยกัน 3 เบอร์ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ครับวันนี้เบอร์ 3 เม็ดก็จะใหญ่ไปนิด ส่วนเบอร์ 2 กับเบอร์ 1 เดี๋ยวผมก็มารีวิวให้เพื่อนได้รับชมกัน ครับ ไซส์นี้เป็นเบอร์ 3 ยี่ห้อ CP 9933 ครับ อาหารสมทบปลากินพืชขนาดใหญ่ครับ เดี๋ยวเราไปดู สารอาหารด้านหลังกันครับ ครับ สารอาหารก็ตามนี้เลยครับ ครับโปรตีนไม่น้อยกว่า 15.5% ไขมันไม่น้อยกว่า 3% กากไม่มากกว่า 10 ความชื้นไม่มากกว่า 12% ครับ ครับ สารอาหารส่วนประกอบวิธีการใช้ ครับคุณภาพวัตถุดิบโปรตีนคุณภาพสูงครับ ครับก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ อาหารปลากินพืชของ CP ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาอาหารปลาก็ขอแนะนำครับ ยี่ห้อนี้ก็ใช้ดีมากๆครับ ราคาไม่สูงในท้องตลาดหาซื้อได้ทั่วไปครับ ราคาก็ 350 บาท ขนาด 20 กิโลครับ ครับเม็ดก็จะประมาณนี้ครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ ครับ วันนี้สวัสดีครับ